อ่ะเรามาดูต่อนะคะเราพูดไปแล้วสองกรณีก็คือกรณีแรกถ้าดีกรีของ เศษเนี่ยมันน้อยกว่าส่วนมักจะได้ค่าลิมิตเป็นศูนย์นะคะแล้วก็ถ้า ดีกรีของเศษกับส่วนเท่ากันก็มักจะได้ค่ามาเป็นสัมประสิทธิ์นะของหน้าตัวนี้เพราะนั้นถ้าเกิดว่า เขียนว่า นะอันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตนะคะนะ สมมติถ้าเราหาลิมิตอ่ะ x เข้าใกล้บวก infinite เงี้ยนะคะนะ ของ fx ส่วนด้วย gx นะ แล้วก็ fx เป็น อ่าสมมติอยู่อย่างนี้ นะ x a n x ยกกำลัง n แล้วมันอาจจะมี อย่างอื่นอะไรเงี้ยนะคะที่กำลังมันลดลงน้อยกว่าเนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น b m x ยกกำลัง m ค่ะ นะ ถ้า นะคะนะ ตัวเนี้ยนะคะเรามาดูนะเราได้ออกมาแล้วสองกรณีเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่า ดีกรีของเศษเนี่ยนะน้อยกว่า ของส่วนใช่ไหมค่าลิมิตเป็นศูนย์ถ้าเท่ากัน นะคะเราอันนี้พูดถึงว่า n กับ m มันเป็นกำลังสูงสุดนะเราก็ เอาสัมประสิทธิ์มันมาตอบ นะคะ แต่ว่าถ้ามัน มากกว่า นะคะนะ ถ้ามันมากกว่าตัวนี้ก็จะได้ค่าเป็น อ่ะ infinite ใช่ไหมส่วนว่าจะเป็นบวก infinite หรือลบ infinite อะไรเงี้ยนะคะนะเราก็จะมาดูพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะอ่ะเราลองยกตัวอย่างกรณีที่ มันมากกว่านะคะอย่างเช่นว่า ลองดู ตัวอย่าง ซึ่งซึ่งตัวนี้มันอาจจะเป็นบวกหรือลบก็ได้มันแล้วแต่โจทย์นะนะนะคะเพราะนั้นนี่ แล้วแต่ อ่ะลองดูตัวอย่างอย่างเช่นว่าลิมิตของ x เข้าใกล้ลบ infinite นะคะของ square root สี่ลบ x อย่างเงี้ย อันนี้ก็หมายถึงว่ามันคือ ส่วนหนึ่งถูกไหม นะนั่นก็คือว่าดีกรีของตัวส่วนเป็นศูนย์ถูกไหมดีกรีของเศษเป็นหนึ่งเพราะนั้นดีกรีของเศษมันมากกว่านะคะนะ นั้นตัวนี้เราทำยังไงเราก็เหมือนกับว่า เราก็ สี่ลบกับลบลบ infinite ก็เป็นบวก infinite ถูกไหมเพราะนั้นไอ้ตัวนี้บวก infinite แล้วรวมกับสี่คือ infinite มันมากอยู่แล้วอะนะคะเพราะนั้นตัวนี้เราจะได้ ค่าออกมาเป็นบวก infinite เนอะมาเพราะว่าตัวนี้มันเป็นลบของลบอีกทีหนึ่งนะคะก็เลยกลายเป็นบวก ประมาณนี้นะคะ เพราะนั้นในเราจะเห็นว่าในเอกสารเนี่ยเขาก็จะมีชีตสรุปอะไรเงี้ยนะคะ หา นะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเรื่องของอ่า ลิมิตที่ค่าอนันต์ถูกไหมทีนี้มันจะมีพวกตัวอย่างที่ว่ามันจะเป็น ตัวอย่างของ เวลาเราหาส่วนต่างเนี่ยเอาเราลองดูตัวนี้นิดนึงนะคะ สมมติว่าลิมิต x เข้าใกล้ สองถูกไหมนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะ ครูจะให้ ส่วนที่ส่วนมันเป็นศูนย์อย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะ แยก factor ได้นะ อย่างเช่น x กำลังสองบวกสี่ อ่ะเราดูนี้นิดหนึ่งตัวนี้เห็นไหม นี่ถ้าเราแทน ลงไป นะ เราจะเห็นว่าไอ้ลิมิตของส่วนเป็นศูนย์ตัวนี้อ่ะอ่ะ เราก็ลองแยก หาปกติแล้วก็เราแทนค่าลงไปใช่ไหมแต่พอตัวนี้เนี่ยที่เราทำออกมาลองดู ลิมิตของเศษ ใช่ไหม ก็คือสี่บวกสี่ใช่ไหมเป็นแปด เป็นบวกเป็นค่าบวก แต่ว่าลิมิต ของตัวส่วนตัวเนี้ย นะคะนะมันเป็น ได้ศูนย์ นะคะลิมิตของตัวนี้เป็นศูนย์ นะคะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีตัว ทฤษฎีบทนะคะที่ที่ระบุเราก็ต้องมาพิจารณาดูค่าฟังก์ชันของทั้งหมดของมันด้วยนะคะงั้นเราดูเราก็ต้อง มาดูนิดนึงนะว่า ไอตัว เนี้ยนะคะนะ x มันเข้าใกล้สองเนี่ยนะ ทางซ้ายหรือทางขวานะค่าค่ามันจะไม่เหมือนกัน นะคะ เราก็คือหาค่าของฟังก์ชันทางก้อนเดี๋ยวเราลองดูนิดตรงนี้นิดนึงนะ งั้นเดี๋ยวตรงนี้ ครูจะแยก ดูช่วงนิดนึง นะว่า x เข้าใกล้สองทาง ทางซ้ายกับ x เข้าใกล้สองทางบวกใช่ไหม ตัวนี้จะเห็นว่าถ้า x มันเข้าใกล้สองทางซ้ายมือเนี่ยนะคะนะ ก็คือค่า x มันน้อยกว่าสองถูกไหม แล้วก็ค่า x ลบสองเนี่ยมันน้อยกว่าศูนย์ถูกป่ะ นะคะ แต่ว่า x มันเข้าใกล้สองเนี่ยไอ้ x กำลังสองบวกสี่เนี่ยก็ยังคงมากกว่าศูนย์ถูกแต่ว่าไอ้ไอ้ตัวทั้งทั้งก้อนตัวเนี้ยนะคะตัวทั้งก้อนตัวเนี้ยก็คือ x กำลังสองบวกสี่ส่วนด้วย x ลบสองเนี่ยนะตัวข้างบนมันเป็นไงนะ มากกว่าศูนย์ใช่ไหมก็คือช่วงที่ใกล้ๆสองเช่นหนึ่งกว่าๆอย่างเงี้ยนะแต่ตัวข้างล่างมันติดลบเพราะฉะนั้นเอามาหารกันตัวนี้มันน้อยกว่าศูนย์ นะคะนะ นั้นถ้าเราดูมองว่าตัวทั้งก้อนตัวเนี้ยนะคะนะ มัน เมื่อเมื่อเข้าใกล้เนี่ยทางทางลบแล้วนะคะนะ ไอตัว ทั้งก้อนตัวเนี้ยนะคะมันน้อยกว่าศูนย์ใช่ไหม แล้วก็ตัว ข้างบนเนี่ยเป็นมากกว่าศูนย์นะคะนะแล้วก็ไอตัว ลิมิตของตัวเศษเป็นมากกว่าศูนย์ลิมิตของตัวส่วนเป็นศูนย์แต่ว่าไอ้ค่าฟังก์ชันทั้งก้อนตัวเนี้ยน้อยกว่าศูนย์ นะคะนะ นั้นเราก็จะมี ข้อสรุปนะอันที่หนึ่งนะคะ ค่าลิมิต ของตัว เศษมากกว่าศูนย์นะคะ ค่าลิมิตของตัวส่วนเป็นศูนย์ แล้วก็ค่าของฟังก์ชันน้อยกว่าศูนย์นะคะเพราะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า ค่าลิมิตที่เข้าใกล้สองทางซ้ายมือตัวนี้นะคะของฟังก์ชันตัวนี้ ดูพิจารณาตัวนี้เป็นหลักได้เป็น ลบ infinite คือถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ว่าลิมิตของเศษเนี่ยมันมีค่าเป็นจำนวนจริงและลิมิตของส่วนเป็นศูนย์เนี่ยมันจะได้ค่าออกมา ว่าเป็น infinite ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นบวก infinite หรือลบ infinite เนี่ยเราก็จะต้องมาดูที่ค่าผลรวมของฟังก์ชันตัวนี้นะคะ อ่ะ นี้เราก็มาดูทาง ขวาใช่ไหม อันนี้ทางขวาเนี่ยอ่ะอันนี้เราได้ละด้านนี้ นี่ทางขวาตัวนี้ก็คือค่า ของ x ใช่ไหมเข้าใกล้สองก็คือ x มากกว่าสองนะเราเราเวลาเราดูนะดูดูเส้นจำนวนตัวนี้เป็นสองถูกไหมเพราะนั้นเข้าใกล้ทางบวกด้านนี้ ก็คือด้านนี้ใช่ไหมที่ x มากกว่าสอง ก็แปลว่าเราได้ว่าอะไรคะ x อ่าลบสองมากกว่าศูนย์ใช่ไหมแต่ว่า ไอตัวเศษเนี่ยนะยกกำลังสองยังไงมันก็ มากกว่าศูนย์นะเพราะฉะนั้นเรา ผลหาร ก็มากกว่าศูนย์ถูกไหม เพราะนั้น อันนี้ก็คือเงื่อนไข อันที่ หนึ่งเหมือนกันใช่ไหมอันที่หนึ่ง นะคะนะ ค่าลิมิตของเศษเนี่ยเป็นจำนวนจริงซึ่งเป็นบวกค่าลิมิตของส่วนเนี่ยเป็นศูนย์เหมือนกันแล้วก็ค่าลิมิต เอาไม่ใช่ค่าลิมิตค่าฟังก์ชันใช่ไหมของไอ้ตัวฟังก์ชันตัวเนี้ยเป็นบวกเพราะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า เข้าใกล้สองทางบวกตัวเนี้ยนะคะ เป็น บวก infinite นะคะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นบวกนะคะแต่ตัวนี้มันเป็นลบ infinite เพราะว่าตัวนี้เป็นลบใช่ไหมแล้วก็ค่านะคะ เพราะฉะนั้นข้างหนึ่งเป็นบวก infinite ข้างหนึ่งเป็นลบ infinite นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า นะคะ ไอ้ค่าลิมิตที่ตัวเนี้ยเป็นไงคะ ไม่มีค่าหรือหาค่าไม่ได้นะคะไม่มีค่า เพราะว่าข้างหนึ่งเป็นลบ infinite ข้างหนึ่งเป็นบวก infinite นะคะประมาณนี้และข้อนี้ก็ถือว่าเป็นข้อข้อยากเพราะว่าคิดหลาย นะคิดหลายครั้งนะคะก็คือมันต้องแยกคิดซ้ายคิดขวา แต่นี้ถ้าเราสอบเราก็เติมคำง่ายๆเราก็จะคงระบุมาเลยนะว่าจะให้หาทางซ้ายหรือทางขวาไปเลย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะนะ เพราะนั้นไอ้ตรงเนี้ยกรณีที่ว่ามัน กำลังสูงสุดใช่ไหมของเศษมากกว่าส่วนเนี่ยมันจะได้ออกมาเป็นบวก infinite หรือลบ infinite หรืออาจจะไม่มีค่าก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับว่า ค่า x ที่มันเข้าใกล้ ตัวเนี้ยนะคะ คือมันมันเป็นเรียกว่าอะไรนะลิมิตที่ค่าได้ออกมาเป็นค่านั้นนะคะแล้วก็ x เข้าใกล้ศูนย์ตัวนี้นะคะ ทีนี้ นะคะ เราก็มาดูหัวข้อสุดท้ายนะก็ในเรื่องของความต่อเนื่อง นะมาดู นี้ในเรื่องของความต่อเนื่องนะคะ ในเอกสารก็จะเป็น สามจุดสี่ อ๋อ สามจุดห้า เขาเป็นตัวอย่างโจทย์ธุรกิจอ่ะเราข้ามไปนะเรามาดู สามจุดหก ความต่อเนื่อง นะ เพราะว่าตัวอย่างโจทย์ธุรกิจก็คือ มันก็หาค่าลิมิตนั่นเองนะเราก็ว่าไปเพราะนั้นว่าลองอ่านเองได้นะคะนะนี่เราลองดู ความต่อเนื่องเนี่ยความต่อเนื่องเนี่ยเราก็บอกว่าเรามีฟังก์ชัน กำหนดฟังก์ชัน มาให้นะคะ แล้วเราก็บอกว่า จะนิยามนะคะว่า ฟังก์ชันของเราเนี่ยนะคะ มีความต่อเนื่องหรือบางครั้งเราอาจจะพูดสั้นๆก็คือต่อเนื่องที่จุดก่อน ที่จุด A หรือไม่หรือว่าที่จุด x เท่า A หรือไม่นะคะ นิยามความต่อเนื่อง ที่จุด x เท่ากับ A นั้นเงื่อนไขก็คือบอกว่าก็ต่อเมื่อนะอันนี้ก็คือ อันที่หนึ่ง นะคะ เอฟ เอ มีค่า ความหมายก็คือว่าไอ A มันเป็น ค่าที่จะต้องอยู่ในโดเมนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า A ไม่อยู่ในโดเมนก็ตอบไปเลยว่ามันไม่ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือค่าลิมิต นะคะ ของฟังก์ชัน f(x) เนี่ยที่ x เข้าใกล้ a ตัวเนี้ยต้องมีค่าด้วยนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือบอกว่าค่าของข้อหนึ่งเนี่ย เท่ากับค่าของข้อสองก็คือไอ้ค่าลิมิตตัวเนี้ยนะคะ มีค่าเท่ากับค่าของฟังก์ชันที่จุด A นั้นในการเช็คว่าต่อเนื่องก็คือ ตัวค่าตัวเนี้ยนะคะมัน เท่ากันนะคะแล้วก็มีมีค่าด้วยนะมีค่าไม่ไม่ใช่บวก infinite ลบ infinite นะก็คือมีค่าก็คือมีค่าเป็นจำนวนจริงนั่นเอง นะคะนะ อ่ะ เราก็ลองดู ง่ายๆสมมุติว่า เรามีกราฟนะคะนะเดี๋ยวลองดูกราฟ เดี๋ยวลองหากราฟ นะคะ อ่ะ มุดหน้าตากราฟเป็นอย่างเงี้ย นะคะนะ หน้าตากราฟเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะดูว่า มีมีความต่อเนื่องไหมนะคะ ที่ A เป็น สาม เจ็ด แล้วก็สิบนะคะเรามีอยู่สามจุด ก็คือ A เป็นสามเป็นเจ็ดหรือว่าเป็นสิบนะคะนะ แล้วก็กราฟหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะคะนะ ซึ่ง บอกว่าไอ้ที่สามเนี่ยเป็นไง เออค่าที่จุดที่สามฟังก์ชันมันมันไม่มีมานะคะ อันนี้จะเห็นว่า กราฟ G ใช่ไหมกราฟ G ตัวนี้เป็นกราฟ G นะคะ G ที่สามไม่มี ใช่ไหมนะคะอันนี้จะเห็นว่า G ที่สามมันไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็สามารถ สรุปได้นะนะคะนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองดูนะ เออ g ที่สามเนี่ยมันปกติมันต้องมีจุดทึบใช่ไหมค่ามันแต่มันไม่มีเลยมีมีโปร่งหมดเลยนะคะงั้น g ที่สามตัวนี้นะคะ ไม่มีค่านี่ไม่ได้ระบุไว้ใช่ไหม แล้วก็ค่า g ที่เจ็ดเป็นเท่าไหร่ g ที่เจ็ดเป็นสามนะคะ ส่วน g ที่สิบนี่ ไปเรื่อยๆเลยนะคะนะไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะคะนะ ก็คือ g ที่สิบก็ไม่มี นะคะนะ เพราะนั้นไม่ต้องไปหามากเลย นะคะสรุปเลย g ที่สามไม่มีค่าก็ได้ว่า g ไม่ต่อเนื่อง ที่จุด x เป็นสามถูกไหมในทำนองเดียวกันก็ g ที่สิบมันไป infinite อ่ะมันไม่มีมันไม่มีจุดว่าจุดที่เข้าใกล้ไอ้ ค่า อันนี้ก็คือลูกศรหมายถึงว่ามันมันไปเรื่อยๆนะคะนะด้านด้านนี้ก็คือว่า เอ่อ move ไปเรื่อยๆไปไหนก็ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าค่า g ที่สามกับค่า g ที่สิบเนี่ยนะคะเนี่ยเนี่ยที่จุดเนี่ย ที่สิบเนี่ย ถ้าที่สิบถ้าครูลากเส้นมันจะเป็นอย่างนี้นะ ตรงนี้มันไม่ถึงสิบอะลูกอ่าเห็นไหม เห็นไหมถ้าครูลากเส้นปะขึ้นไปตรงนี้มัน มันไม่มีมันไปเรื่อยๆอ่ะจะลู่เข้าสู่อะไรไปเรื่อยๆไม่ไม่มีค่านะคะอ่ะงั้นตรงนี้ก็สรุปได้ว่าฟังก์ชัน ค่าตัวนี้มันไม่มีค่าเพราะนั้นไอ g ก็จะไม่ต่อเนื่องที่จุดตัวนี้นะคะ ไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับสิบด้วย นะคะนะ ทีนี้เรามาดูว่า อ่ะแล้ว จี เจ็ด ล่ะเออ จี เจ็ด มีค่า นะคะ งั้นก็ต้องมาหาลิมิต ทางซ้ายทางขวา นะคะนะของของของที่เจ็ดของตัวนี้นะคะนะ อ่ะก็มาดูนะคะ ที่จุดที่เจ็ดเนี่ยนะ ลิมิต อ่า x เข้าใกล้เจ็ด ทางซ้ายนะคะ แล้วก็ x เข้าใกล้เจ็ดทางขวา ใช่ไหมแล้วก็มาดูอ่ะ x เข้าใกล้เจ็ดทางซ้ายด้านนี้ นะคะใช่ไหมก็คือเท่าไหร่ได้ได้หนึ่ง ใช่ไหม เข้าใกล้เจ็ดทางขวาก็ก็คือช่วงที่ใกล้ๆด้านนี้เหมือนกันก็คือหนึ่ง หนึ่งไอ้ตรงเนี้ยนะคะถ้าเราลากเส้น ตรงนี้ก็คือหนึ่งนั่นเองใช่ไหม อ่ะ งั้นตรงนี้ก็ตอบหนึ่ง เพราะนั้นเราก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ลิมิตทางซ้ายทางขวามีค่าเท่ากันเพราะนั้น ลิมิตที่เข้าใกล้ตัวนี้ก็ได้หนึ่ง แต่เป็นไงคะ แต่ตัวนี้ได้สามอ่ะถูกปะไม่เท่ากันถูกไหม ใช่ป่ะ นะเพราะนั้นมันก็จะไม่เท่ากับไอ้ค่าของฟังก์ชันเพราะฉะนั้นก็เป็นไงเอาก็ได้ว่าไม่ต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ ไม่ต่อเนื่องที่ x เป็นเจ็ดเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นจุดที่ยกตัวอย่างต่อไปนี้เนี่ยไม่ไม่ไม่ต่อเนื่องเลยนะคะถึงแม้ว่าค่า ลิมิตทางซ้ายทางขวาตรงนี้มันจะได้เท่ากันก็ตามนะคะอ่ะ อ่ะโอเคเพราะนั้นตรงนี้เราได้แล้วเนาะทันไหม อ่าตรงนี้อาจารย์ก็ใส่ไปนะ เป็นได้หนึ่งได้หนึ่งนะ อ่ะเราหาต่อ x เข้าใกล้สาม ทางซ้ายนะเห็นไหมเขาว่าให้เราหาแล้วลองดู x เข้าใกล้สามทางซ้ายก็ด้านนี้นะคะ ก็คือใช่ไหมตรงนี้ก็คือได้สามถูกไหม นะส่วน x เข้าใกล้สามทางขวาก็คือเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้ก็ประมาณ อ่า นี่มันสักเท่าไหร่ด้านด้านเนี้ยนะคะนะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันไม่ค่อยไม่ค่อยตรงนะประมาณเนี้ยนะคะ นะเกือบเกือบครึ่งหนึ่งอะเนาะตรงเนี้ยประมาณ หนึ่งจุดห้าได้ไหมประมาณประมาณแล้วกัน เพราะนั้นที่ จุดเนี้ยนะคะหนึ่งกว่าๆเนี่ยนะคะนะหนึ่งจุดกว่าๆนั้นค่าตรงนี้มันไม่เท่ากันถูกไหมก็ได้ว่าไอ้ลิมิตที่ x เข้าใกล้สามตัวนี้ไม่มีค่านะคะส่วนตัวนี้ก็คือลู่เข้าสู่บวก infinite นั่นเองนะคะ งั้นถ้าเกิดว่าลิมิต ที่ x เข้าใกล้ a จะมีค่าได้ก็คือมันต้องเป็นไงคะมันต้องค่าลิมิตทางซ้ายและทางขวาต้องเท่ากันนะคะนะแต่ถึงแม้ว่าค่าลิมิตจะเท่ากันก็ไม่จำเป็นต้องต่อเนื่องก็ได้ใช่ไหมอย่างเช่นตัวอย่างนะคะนะว่ามันไม่จะไม่เท่ากับค่าของฟังก์ชัน นี้เราอาจจะลองมาดูตัวอย่างที่ ต่อเนื่องบ้างนะ โอเคมันยี่สิบนาทีละเดี๋ยวเราดู อี พี หน้านะคะนะโอเค